พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้หน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ร่วมกันจัดโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริ เพื่อเฉลิมพระเกียรติและแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน หน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ เป็นผู้กำกับดูแลการปฏิบัติงานร่วมกับทุกภาคส่วน และจัดตั้งศูนย์อำนวยการใหญ่โครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริขึ้น มีหน้าที่ควบคุม อำนวยการและประสานการปฏิบัติ เพื่อการจัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริ เป็นไปอย่างต่อเนื่อง ถูกต้องตามพระบรมราโชบายและสมพระเกียรติ ระยะแรกของการมีจิตอาสาพระราชทาน เป็นการบำเพ็ญประโยชน์ในพื้นที่ชุมชนโดยรอบพระราชวังดุสิต เป็นการทำความดีด้วยหัวใจ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยหน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยทหารรักษาพระองค์ ข้าราชบริพารในพระองค์ ร่วมกับจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ ช่วยกันดูแล ปรับปรุง และพัฒนาพื้นที่ จากชุมชนเล็กๆ รอบพระราชวังดุสิต ขยายสู่พื้นที่โดยรวมของประเทศ จิตอาสาพระราชทาน ตามแนวพระราชดำริมีสามประเภทได้แก่ จิตอาสาพัฒนา เพื่อจิตอาสาพระราชทานร่วมกันพัฒนาท้องถิ่นของแต่ละชุมชน ให้มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เช่น การบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ การอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยในการดำรงชีวิตประจำวัน การประกอบอาชีพ รวมทั้งการสาธารณสุข จิตอาสาภัยพิบัติ เพื่อจิตอาสาพระราชทาน ช่วยเฝ้า ตรวจ เตือน และเตรียมการรองรับภัยพิบัติ ทั้งที่เกิดจากธรรมชาติ เช่นอุทกภัย วาตภัย อัคคีภัย และเกิดจากสาเหตุอื่นๆ ที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่โดยรวม ให้เข้าช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน อย่างทันท่วงที จิตอาสาเฉพาะกิจ เพื่อจิตอาสาพระราชทาน มีส่วนร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ในการจัดงานพระราชพิธี และการรับเสด็จในโอกาสต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่ไปร่วมงาน รวมทั้งช่วยเหลือด้านต่างๆ เช่นการเตรียมสถานที่ และการฟื้นฟูสถานที่ ภายหลังจากงานเสร็จสิ้นลง ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย จิตอาสาพระราชทาน ได้ขยายการดำเนินการ เป็นโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน และศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ เพื่อเป็นสถานที่ในการอบรมให้ความรู้แก่ประชาชน ได้เข้าไปเรียนรู้แนวพระราชดำริ เกษตรทฤษฎีใหม่ การจัดการพื้นที่เพื่อการเกษตรต่างๆ เพื่อน้อมนำแนวพระราชดำริ ไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของตนเอง เพื่อให้มีชีวิตอย่างพอเพียง ยั่งยืน อีกทั้งเพื่อบ่มเพาะให้เป็นผู้มีจิตสาธารณะ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญ ที่ทำให้บ้านเมือง มีความรัก ความสามัคคี